เรื่องย่อสายรักสายเลือด EP 13 มนมีนา ลุยเดี่ยวช่วย เมคิน พิสูจน์ความบริสุทธิ์ เรื่องย่อสายรักสายเลือด Game of Succession 2025 ละครแนวดราม่าแอคชั่นช่อง 3 เรื่องราวความลับของสายเลือดตระกูลเมรสิริที่จะสั่นคลอนทุกสิ่งนำแสดงโดยอเล็ก ธีรเดชและจีน่ายีนาออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายน 2568 เรื่องราวสายรักสายเลือด EP 13 เรื่องย่อสายรักสายเลือด EP 13 มนมีนาลุยช่วยเมคินงัดข้อปรินพิสูจน์ความจริง ในสายรักสายเลือด EP 13 H Club ปั่นป่วนเพราะถูกตำรวจบุกตรวจค้นปรินและพรรคพวกได้โอกาสเหมาะใช้เหตุการณ์นี้โค่นอำนาจของเมคินใน H Group และพร้อมจะเหยียบเขาให้จมดินตรงข้ามกับมนมีนาที่พยายามช่วยเมคินตรวจสอบเงื่อนงำความจริงเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ขณะเดียวกันตรีประภาตัดสินใจบอกความลับเรื่องเมคินไม่ใช่สายเลือดเมรสิริกับปรินและปราโมทเพื่อต่อรองเงื่อนไขบางอย่างที่อาจทำให้ตระกูลเมรสิริต้องสั่นคลอน ติดตามละครสายรักสายเลือด EP 13 ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 22 พฤษภาคม 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3